ศูนย์ถึงห้า นำท่านผู้ชมไปที่เวทีมวยลุมพินีครับนี่คือ ขุนเข่าเวตาลำน้ำมูลสอสุมาลีอายุยี่สิบปีมวยหัวตะพานอุบลราชธานี พบกับน้ำเต้าทองสอศิริกุล มวยโคราชครับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ศึกทหารเสือวงเล็บแก้วจ๋าบวกวันทรงชัย เมื่อคืนนี้สดสด หนึ่งและสองรวมกันครับ ขึ้นมานั้นแฟนมวยบนล็อกก็เชื่อว่า ลำน้ำมูลสอสุมาลีขุนเข่าเวตานั้นแข็งแกร่ง ถ้าทรหดนั้นเหลือกินเหลือใช้ แล้วชกในบ้านตัวเองครับ ชกในบ้านตัวเองในที่นี้ก็หมายถึงว่า กางเกงสีน้ำเงินนี่แหละครับข้ามสะพานเป็นเยี่ยมมาครับ มวยต่างศึกต่างวิกมาเจอกันที่ลุมพินีครับ กางเกงสีน้ำเงินนั่นมวยใน control ของคุณทวีศักดิ์ผู้ทองครับ โปรโมเตอร์ผู้จัด ศึกนวมทองแห่งราชดำเนินวันนี้มาเยือนลุมพินี โอ้ยแหมกะจะฟันศอกเลยครับ หันหลังให้ท่านผู้ชมนั่นขุนเข่าเวตาลำน้ำมูลสอสุมาลีนี่ก็แม่โอ้วแม่ลูกนี้อย่าครับอย่าไปใช้ครับ ไม่สวยครับได้แต่ไม่สวยลำน้ำมูลระยะหลังนี่แหมเรียกว่า ติดเพรสครับ เพรสสามสี่ไฟติดกันเลยครับ วันนี้ก็ เตรียมเต็มที่ครับ สูงกว่าอ้าวเอาแล้วครับ กลาดล่างครับเตะกลาดให้ล้มครับ ยังไม่มีอะไรครับหนึ่งสองนั่น อ้าวโดนเต็มเต็มเลยครับ อือโหสองแข้งแล้ว ขุนเข่าเวตาเจอแข้งแล้ว ยิงหมัดยิงหมัดอืมมาแล้วครับ ผู้มาเยือนครับ เอาหมัดกับเอาแข้งมาใช้แล้วครับ เอาแข้งกับเอาหมัดมาเยี่ยมครับเจ้าของบ้าน ยังรักอยู่ เตะไม่ถึงเจอแข้งขวาอ้าวหลายดอกแล้วนะครับคุณเจอหลายเม็ดแล้ว โอ้โหฝีมือนั่นสีน้ำเงินนะครับฝีมือแดงนั่นแหมต้องไปปลายครับสี่ห้าเป็นของเขา ไม่เข้าดอกนี้เอาคืนไม่ได้หลุดครับข้าม คาดเชือก หมดยก ภาพช้าครับ ซ้ายของลำน้ำมูล มา ก็ดูว่าไม่น่าเกลียดน่าชังเท่าไหร่ครับลูกนี้ ไม่ถึงขนาดเป็นลักษณะขัดขาครับเตะครับใช้เตะ เตะเข้าไปที่พับในล้ม คุณเทวัน พยายามเก็บอาวุธเขาเลยแม่ ผลักและสาดแข้งผลักและสาดแข้งมาสอนทางด้าน น้ำเต้าทองครับ คุณสกลเสียสกลแห่งอุบลราชธานี แม่สอนนิ่มมากครับ สอนมาแบบนิ่มๆแบบ เอ็กซ์ โอ ครับ บนนิ้วเซียนครับโอ้โหก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเห็นนิ้วอย่างนี้แล้ว ห้าสี่สามสองเท่านั้นครับ ไม่ได้ไกลเลยว่ากันต่อนะครับกางเกงสีแดงนั่นแหละครับมวยมุมแดงได้เปรียบนะครับห้าสี่สามสองเท่านั้นว้าว เตือนเลยครับแม่กรรมการระดมเพราะว่าลูกนี้ไปแทงกระจับเขาครับ อย่าใช้ทีหลังอย่าทำน้อง มันผิดกฎกติกามารยาท บางทีนักมวยก็ไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าจังหวะมันให้เลยแทงเข้าไป เดินแล้วครับ เริ่มจะเดินแล้วครับหนึ่งสองน่ารับหลายแข้งแล้ว ว่ากัน เบิบ เดินแล้วครับขุนเข่า เวตาล็อก อือโดนล็อกครับ จะล็อกเขาแล้วโดนล็อก คว้าคว้าแล้วเอาแล้วครับตามสไตล์ เริ่มเดินเร็วขึ้นเจอฟันศอก มีคืนศอกแล้วครับเดินแล้วครับสไตล์ของเขามาแล้วเอาละครับหนึ่งสองรับยกสามเริ่มจะเดินเร็วขึ้น น้ำเต้าทองว่าไงครับเตี้ยกว่านะครับรูปร่างนั้นสั้นโอ้ยโดนแล้ว ค้ำแล้วแทงซ้ายมาสักครู่นี้โดนแล้วนะครับน้ำเต้าทองต้องถอยยิงหมัด ถอยไปตั้งรับอ้าวแม่ ออกทางขวาแล้วแทงด้วยซ้ายเนี่ยแหมสไตล์แก่นศักดิ์เขาเลยครับ ตีเสียงตีตีมาแล้ว ยิงหมัดสลับกับเข่าต้านไหวไหมโอ้โหสวยมากดอกนี้กระตุกแล้วแทงซ้ายเยี่ยม อือหือขุนเข่าเวตาเอาแล้วครับมวยเข่าเจอเข่าแล้ว กดใครใครกดใคร หักไม่ได้กระตุกไม่ได้ เน็บก่อนเอาแล้วครับ หมดยกโอ้โหมวยเข่าเจอเข่า ภาพช้าครับ นี่ครับฟันศอก ยิงหมัด ลำน้ำมูลไม่ฟังเสียงครับจะคว้าอย่างเดียวแล้ว เหน็บชายโครงน้ำเต้าทองแทงซ้ายเข้าข้างๆแล้วครับ หาเหลี่ยมกันอยู่ โอ้โหดอกนี้โดนครับเต็มๆ คุณสกลวีเดียสุนทรแหมโอเล่เพชรเมืองรวย มานี่มานี่ ไอ้น้องมานี่ แหม มาเสริมพิเศษครับโอเล่ น้ำเต้าทองเป็นไงครับ แหมยังแข็งแรงดีอยู่ครับแต่ว่าปลายยกสามนั้นโดนไปแล้วนะครับแทงซ้ายแต่ยัง ต้านเอาไว้ได้ครับชมกันต่อครับยกที่สี่ ขึ้นยกที่สี่นั้น ราคากลับไปอยู่ที่ ลำน้ำมูลแล้วนะครับ ได้เปรียบนิดหนึ่งครับ ว่ากันต่อคว้าแล้วแทงครับสี่ห้านี่เดินแน่นอนอยู่แล้วครับลำน้ำมูล แหมผม เทสมาหลายวินแล้วพี่ ขี้บนครับขี้บนเนบ เด้งสู้เอาแล้วครับ ตั้งใจมาจากอุบลเลยครับมาจากหัวตะพานแล้วว่าวันนี้ผมจะขอแจ้งเกิดเกิดได้ไหม แจ้งเกิดในที่ในที่นี้หมายถึงว่าชนะที่หนึ่งนะครับที่สองนั้นไม่ได้เกิดครับ อ้าวมีสู้เข่าน้ำเต้าทองโอ้ยยังโดนอยู่ แม่น้ำเต้าทองก็ ต้านการบุกครับ คุณมีเข่าผมมีเข่าด้วย กดคอลงมาแทง ต้านอยู่ไหมเอาแล้วครับ ขวาขี้บนโดนดักแทง คำคำแล้วแทงเกี่ยวโอ้ยดอกนี้โอ้ยตายเลยครับ เห็นเข้าเชือกแล้วแทงครับ แทงคุณยันเข้าเชือกเลย น้ำเต้าทองโดนแล้วครับ เอาครับดอกเมื่อสักครู่นี้ยุ่งแล้วครับ โอ้โห ต้องถอดหัวครับลักษณะถอดหัวแล้ว ลำน้ำมูลเห็นแล้วครับขุนเข่าเวตาเห็นแล้วว่าดอกเมื่อ สักครู่นี้ที่แทงติดเชือกนั้นได้ได้ผลแล้วเดินโอ้ยโดนอีกดอกหนึ่ง เม็ดที่สองครับ อือหือโอ้ย เจ้าประคุณเอ๋ย โอ้โห น้ำเต้าทอง น้ำเต้าทองตายแล้วครับ โดนสองเม็ด หักอ้าย โอ้โห ใครเชียร์ไว้นี่ใจแป้วแล้วครับ หยุดหยุดกรรมการเราบอกก็หยุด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 แยกแยก โอ้ย แม่เหนื่อยหัวใจเลยครับ อืมมันโดน สาหัสสากันนะครับ ยุบเลยครับ ชมกันต่อครับยกที่ห้า โอ้ยน้ำเต้าทองไปเจอทีเด็ดครับ ราคานี่ ภาษามวยเรียกว่าห่างไปแล้วนะครับกางเกงสีแดงลำน้ำมูลคุณเขาเวตานั่นไปไกลแล้วครับ <laughs> มวยหัวตะพานแก้ยังไงครับน้ำเต้าทอง ลำน้ำมูลก็ยังเดินอยู่ครับ กดก็แทงฟันศอกสู้ฟันศอกสองดอกลำน้ำมูลไม่กลัวแล้วครับ คีบล็อกบนครับซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่างเสร็จแล้วครับโดนล็อกแล้วโดนล็อก เน็บ ปล่อยมือกรรมการเราโดนบอกแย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 กมาว่ากันต่อ หมดแล้วครับกำลังแขนนั้น พยายามจะ ดันคู่ต่อสู้ครับคือดันขุนเข่าเวตาให้ หลุดพ้นครับ รัศมีเข่า ดันไม่ค่อยไหวครับ จะเรียกว่าถอดหัวก็ไม่ผิดโอ้ย กราดหงายท้องเลยครับ หมดยกสุดท้ายโหดูครับผู้มาเยือนนะ ข้ามมาจากราชดำเนินมาลุมพินีครับ ที่สองครับ เกิดสำเร็จ